ในชีวิตของเราไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้ามาเพื่อสร้างสิ่งดีๆ มีบางคนที่ควรค่าแก่การเก็บรักษา แต่ก็มีบางคนที่ควรปล่อยไปเพื่อความสุขและความสงบของตัวเอง คนแรก คนชอบแข่งขันและแย่งชิง พวกเขาอาจอยากเห็นคุณทำได้ดี แต่รับรองได้เลยว่า พวกเขาไม่อยากเห็นคุณทำได้ดีกว่าพวกเขา คนที่สอง คนชอบเอาเปรียบ พวกเขาจะรักคุณเท่าที่สามารถใช้ประโยชน์จากคุณได้เท่านั้น เมื่อไรที่คุณไม่สามารถให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้แล้ว พวกเขาก็จะหายไปทันที คนที่สาม คนชอบโทษคนอื่น พวกเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดและไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลย การควบคุมของพวกเขาร้ายแรงถึงขั้นที่ทำให้คุณเริ่มเชื่อว่าคุณคือคนผิดเอง คนที่สี่ คนชอบบ่น พวกเขาจะขโมยความสงบสุขของคุณด้วยการบ่นเรื่องเดิมซ้ำๆ และไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลย และคนสุดท้าย คนชอบทำร้าย ใช้ความไว้ใจ ความภักดี และการให้อภัยของคุณเป็นเครื่องมือ คุณจะรู้ตัวจริงๆ ก็ต่อเมื่อเขาหายไปจากชีวิตของคุณแล้ว จำไว้ว่า ความสุขและความสงบของคุณสำคัญที่สุด อยู่ใกล้คนที่ยกคุณขึ้น ไม่ใช่คนที่ฉุดคุณลง แล้วตัดคนพวกนี้ออกไปจากชีวิตคุณให้เด็ดขาด